ครับก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวนึงนะครับที่อยากจะนำเสนอให้กับช่างอลูมิเนียมนะครับได้รู้จักนะครับเผื่อไปนำเสนอให้กับเจ้าของบ้านได้ ก็เป็นระบบบานเฟี้ยมครับ ของวินเซตนะครับก็ได้พัฒนาตัว ระบบบานเฟี้ยมออกมาให้นั้นนะครับนี่นะครับลองไปใช้ ดูนะครับ ของเราสามารถทำบานสูงได้สามเมตรนะครับแล้วก็ section ที่เราทำออกมาเนี่ยใช้ ไม่เกินหกตัวครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยแล้วก็ในแง่ของการประกอบงานของเราเป็นระบบที่ดีไซน์มาไม่ต้องใช้เราเตอร์เลย ใช้แต่สว่านมือก็สามารถทำงานได้ปัจจุบันนี้นะครับช่างก็มีซื้อตัว section ไปทำเองได้เลยกับอีกอันนึงคือมาใช้บริการตัดประกอบ ของทางวินเซตครับเอาไปติดตั้งได้ก็สำหรับหลายๆคนนะครับอาจจะอาจจะสงสัยว่า Euro Profile คืออะไรจริงๆแล้วมันคือการทำพัฒนาระบบนะครับ ที่เป็นลักษณะของการนำไปใช้กับฮาร์ดแวร์ของยุโรปได้ ก็จะทำให้ตอบโจทย์งานดีไซน์ได้กว้างขึ้นนะครับ